ครับสวัสดีครับผมพบกับสูตรกำลังวันนะครับผมแนวทางฮานอยของวันพุธที่สิบห้าครับเดือนเก้าครับปีหกสี่ครับก่อนอื่นนะครับท่านที่เข้ามาชมใหม่นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนและกดติดตามให้แอดนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทางครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับเข้าดูก็ขออภัยครับมาณที่นี้ครับผมใครจับคู่ถูกที่ผ่านมาแอดก็ขอแสดงความยินดีคนที่ถูกรางวัลกันด้วยครับแอดก็ให้เป็นแนวทางครับผมไม่มีอะไรมากมายครับผมช่องทางติดต่อครับแอดไลน์ก็สอบถามตรงนี้ครับแอดก็ให้เป็นแนวทางครับครับ มาดูครับของวันที่สิบห้าครับมีเลขอะไรบ้างครับผมก่อนอื่นนะครับท่านที่เข้ามาชมใหม่ครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้แอดครับแอดให้เป็นแนวทางนะครับผม โปรดใช้ยันในการรับชมนะครับผม ชุดเด่นชุดรองครับ อยู่ในตารางตรงนี้ครับชุดสองตัวครับผม ลองจับคู่ดูเอานะครับได้คลิปผมจะเม้นให้ได้อีกตามเคยนะครับผม ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง กำลังใจของท่านก็คือกำลังใจนะครับผม แอดก็ขอบคุณครับมาณที่นี้ครับผมโปรดใช้งานในการรับชมนะครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับ ชุดสองตัวสามตัวครับอยู่ในตารางตรงนี้นะครับ เข้าหลุดก็ขออภัยนะครับผมมาณที่นี้นะครับผมมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม แต่ไม่มีอะไรมากมายครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผม คนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามของท่านก็คือกำลังใจแล้วครับ กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับแอดก็ให้เป็นแนวทางครับผม อย่าลืมครับช่องทางติดต่อครับผมแอดไลน์เราสอบถามตรงนี้นะครับครับชุดสองตัวนะครับคาดว่าจะมานะครับผม ชุดสามตัว ลองจับคู่ดูเอานะครับ ครับไม่มีอะไรมากมายครับสำหรับท้ายคลิปนี้หากท่านไม่ชอบชุดที่อาจารย์ให้นะครับผมสามตัวสองตัวครับชุดเด่นชุดรองนี้ก็จับในตารางกันเลยผมกระสุนกำลังวันนะครับแนวทางฮานอยครับของวันพุธที่สิบห้าเดือนเก้าปีหกสี่นะครับผมก่อนอื่นนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนและกดติดตามครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมครับช่องทางติดต่อครับผมเอ็นไลน์สอบถามตรงนี้ครับผมครับลองเข้ามาสอบถามกันดูได้ครับมีอะไรคอมเมนต์มาใต้คลิปเลยก็ได้ครับผมครับสำหรับท้ายคลิปนี้ครับผมขาดตกบกพร่องอะไรขออภัยนะครับมาณที่นี้ครับสำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ